มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดย ดรสุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นางศิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการ นายจารุรัตน์ คุทัศฐานนท์กรรมการและเหรัญญิก พร้อมด้วยนางจินดาบุญลาภทวีโชคกรรมการตรวจสอบและนางชุติมาตันติสิริวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการจัดพิธีแจกข้าวสารพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค เนื่องในประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงรอบสุสานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ตำบลลงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร จำนวน ห้าพัน ชุด พร้อมมอบค่าพาหนะคนละ สองร้อย บาท ซึ่งในปีนี้จัดเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาทั้งชุดเครื่องอุปโภคบริโภคและค่าพาหนะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ สอดรับกับปริมาณผู้ที่มารอรับและค่าครองชีพในปัจจุบันที่เพิ่มขึ้น โดยสิ่งของที่แจกประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำปลาน้ำมันพืชขนมและเสื้อผ้า บรรจุถุงผ้ามูลนิธิโดยมีนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐต่างๆร่วมในพิธี ณ สุสานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง